โอ้ย บ่มีเม็ดดอกมาจ้ะ
<laughs> บัดยามเต็มป่าก็บ่อยากกิน บ่แซ่บเด้พี่น้อง บัดยามหมดป่ามาเล็มกิน โอ้ย โอ้ย แซ่บเหนียวนุ่มว่าซั่น ทั้งแซ่บทั้งหวาน บัดยามเต็มป่าแล้วบ่อยาก บ่แซ่บ กินบ่แซ่บ บัดยามบ่มีอั่น มาเล็มกินนี่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เหนียวหวานคัก นี่ อันนี้เล็มเอาเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งแน่นี่ ฝักส่ำนี้แหละแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เหนียวกินแซ่บคัก ของเล็มนี่ นี่ล่ะคนปลูกต้องกินจังซี่ล่ะ กินแซ่บกินนัวคัก
ไม่ยังอาหารแห้ง
ได้ปลาทู เออ นี่ หมู่บ้านกันก็ได้ส่ำนี้ล่ะ กันมาเล็มนี่ กินแซ่บคักยังว่า
มีอยู่เคิ่งเดียว
เออ กินแซ่บคัก เหนียวตุยๆ เห็นว่าบางเที่ยงบางเช้าเอาไปให้กินก็แซ่บคัก
แซ่บ เหนียวหวาน เหนียวหวานชมพู
เหนียวหวานชมพู
มาถึง
เออ นี่แหละ กันมาเล็มฮอดนี่แหละ นี่ ฮอดอัน
ถึงบ้านแก้ว
แก้วมึงนี่ล่ะ กันเลาะแต่ทางเทิงพุ้น
แก้วสวย เป็นอะไร
เหนียวหวานชมพู
อยู่ตรงขอบๆ มันบ่มีกูเด้ มันคือจงไว้หลายอยู่ ขอบหัวสายยางมันเบิดนะ อู้ คือตัวฟังคือใหญ่กว่าหมู่แท้ มีเม็ดบ่นี่
บ่เต็มบ่
มันมีเม็ดบ่นี่ แหกลงดิ อุ้ย
มีบ่
บ่มีเม็ด พี่แม่ข้าวโพดอีหยังเขา
เหนียวหวานชมพู พุ้น ได้ต้มหนึ่งแล้ว
โอ้
น้อยๆ แน่ๆ นี่ล่ะแซ่บคักพี่น้อง นี่ล่ะแซ่บคักนี่ เหนียวหวานชมพู ชมพูนี่
ไปกินเรื่องสิค่ะคนปลูก